สวัสดีเช้าของวันที่ 7จ้ะ ของน้าเนี่ยอาหารเช้าที่น้าสั่งไปเป็น American breakfast นะ ก็เป็นไข่ดาวไส้กรอก นู่นนี่นั่นเลยจ้ะ แล้วก็ มีขนมปังปิ้งเหมือนเดิมเลย แต่วันนี้ที่ได้มาคือ ketchup แล้วของเดนนิสเนี่ยเขาเป็น ข้าวผัดหมู แล้วก็มีขนมปังปิ้งแล้วมีน้ำผลไม้ของน้าก็มีน้ำผลไม้เหมือนกันนะ แต่วันนี้น้ำผลไม้ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นสองอย่างก็คือเป็นน้ำน่าจะเป็นน้ำส้ม อันนี้น้ำส้มแน่นอน อันนี้สีเหลืองๆน่าจะเป็นน้ำสับปะรดจ้ะ น้าว่าเนาะ ketchup เนี่ย ได้หรือไม่ได้อยู่ที่ใครทำงานแล้วอ่านหรือเปล่าแน่ๆเลยอะ เลยวันนี้ดีใจเนาะได้ ketchup ด้วยไปกินกันเลยค่ะก้า อ่ะ แล้วนะก็มีกาแฟเย็นด้วยนะเดนนิสเขาทำให้เมื่อวานก็จะได้กินวันนี้ไง แล้วตอนนี้ผงกาแฟที่เขาให้มาก็หมดแล้วด้วย เดี๋ยวว่าจะถามเขา ว่าขอเพิ่มได้ไหมหรือว่าต้องซื้อหรือยังไง แต่วันนี้เป็นวันสำคัญจ้ะ วันที่ต้องตรวจโควิดไง เขาส่ง มาบอกแล้วว่าตอน 11:30 ถึงเที่ยงครึ่ง ประมาณนั้นไม่รู้ตอนไหนที่เขาจะมารับไอ้ตรวจมันไม่นานหรอกแต่เขาอาจจะมีคิวว่าคิวใครไปหรืออะไรเงี้ย มันเป็นช่วงเวลาที่ตอนเที่ยงพอดีนี่ไง แล้วนี่ เมื่อวานเขาให้มีดมาเกินเลยเก็บเอาไว้ทาขนมปัง
Inte hoppa över.
ดูฮอปเปอร์แบบยก ขั้นทอทัว
Mm, Mm.
เดนนี้เขาไม่เอาขนมปังวัน นี้
Nej, inte hungrig alltså.
น้าเลยบอกเดี๋ยวน้าเอาสองเลยก็ได้ไปดูฮอปเนี่ยเอก เบคอน เอาสอง
Ja, jag kan ta ett ägg över här kanske.
เพราะว่าไข่ดาวสองฟองอ่ะมันเยอะไปสำหรับน้า ให้เดนนี้ไปเลยฟองหนึ่ง เบคอน
Om du inte vill ha det så kan du.
แฮม
Nej, den var inte god.
ไหนเสิร์ชแฮมของเขาเนี่ยออกติดหวานเนาะ นี่ยังไงเนี่ยดูข่าวเนาะนะดูข่าวช่อง8เดนนิสเขาเลยเปิดข่าวให้ดูข่าวกำลังบอกว่าเจอ เด็กนักเรียนม.1 อ่ะ ตามไปตบเพื่อนที่ไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ม.1 ด้วยกันอ่ะแล้วก็เอาคลิปไปลงในกลุ่มอะไรของเขานั่นน่ะ แล้วบังคับให้เพื่อนถอดกางเกงที่จะถ่าย ใต้กระโปรงอ่ะยังไงเนี่ยเด็กสมัยนี้ คือ โตมาแบบไหนแล้วสภาพจิตใจเขาเป็นแบบไหนเหรอเขาคิดว่า มันเป็นอะไรที่ดีๆหรือยังไงที่ทำแบบนี้น้าอยากจะเหลือเกินว่าให้แม่ของเด็กที่โดนตบเนี่ยเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยนะ น้าไม่โอเค แล้วน้องคนที่โดนตบเนี่ยเขาก็ไม่ อย่าเรียกว่าน้องเลยหลานแล้วกัน เพราะว่าแค่12 ปีเองหรืออะไรเงี้ย คนที่โดนตบเนี่ย ไม่ต่อสู้เขาด้วยนะ ถ้าเป็นน้านี่นะ ใครตีน้านะ ตีแบบนี้นะ น้าสู้จนตาย บอกถึงตัวเองตายก็ต้องให้คนที่มาตีน้าเนี่ย ถึงเขาไม่ตายเขาก็ต้องเจ็บอะ เอาว่าแล้วของขึ้น ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
Puckat om hon skulle dyka upp precis när vi ska.
Jag filmar så jag hör vad du säger.
Ja.
Jag kan säga i min klipp vad du säger. อ่ะ อาหารมาแล้วจ้า ไปดูกัน ชีวิตวันๆก็อยู่แต่บนที่นอนนี่แหละ มีบ้างที่ไปอยู่ตรงโซฟา <laughs> เอา ฮะ ซุป ต้มจืดนะ Den är min vatten. Du tar pasta med någonting.
Mm, jag tror det.
Jag tar, vad tar jag?
Det vet jag inte. Jag vet inte ens om det är ditt. Jag måste kolla på den sen.
Jag tror det är mitt. ไก่ någonting. อ่ะเดี๋ยวไปเปิดกล่องก่อนจ้ะ เอาจ้ะ ของเดนิสเนาะเป็นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นพาสต้า มีชีสเนาะ โรยอยู่ข้างบนเนี่ย ได้กลิ่นมาเชียว แล้วก็ซอสอะไรสักอย่าง เอ้ย แต่ดูเหมือนเป็นกุ้ง แต่น้าว่าไม่น่าจะใช่ของน้า แล้วก็อันนี้เป็นข้าวผัดเครื่องแกงเขียวหวาน มีไก่ทอดราดเครื่องแกงเขียวหวานมาให้เนาะ แล้วก็มีไข่ดาวฟองนึง แล้วก็มีต้มจืดหมูสับ ส่วนของเดนิสอันนั้นเป็นซุปอะไรไม่รู้ อ้อ แล้วก็มาด้วยกันกับขนมปังกระเทียม อ่ะ คุยกันแล้วสรุปว่าอันเนี้ยเป็นของน้า เพราะว่าเดนิสเนี่ยเขาไม่กิน เขาไม่ชอบอาหารทะเลเนาะ แล้วดูแล้วมันเป็นกุ้งกับปลาหมึก มันก็เลยต้องเป็นของน้า ส่วนไอ้ข้าวผัดแกงเขียวหวานนั่นน่ะ เป็นของเดนิสเขา อ่ะ มาชิมกันเลยจ้ะ วันนี้ใหม่สุดเนาะ เพราะว่ายังไม่เคยได้กินในตั้งแต่ที่มา ซุปอันนั้นก็ไม่รู้ซุปอะไร อ่ะ ก็เป็นพาสต้ากับซอสมะเขือเทศเนาะ แล้วตอนนี้เนี่ยน้าก็ยังรอว่าให้คนมารับที่จะไปตรวจโควิดนะจ๊ะ เขายังไม่มา ก็เลยว่าคิดว่าน่าจะเป็นหลังมื้อเที่ยงมั้ง อันเนี้ยนะว่าเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวมีเหลืองมากกว่า ดูสมอกระเด้น
Smakar okej.
หวานอ่ะ
Mm, clear soup, gott.
เขาว่าของน้ามันออกหวานๆเนาะ หวานอะไรไม่รู้ อาจจะหวานอาหารทะเลก็ได้ ขนมปังกระเทียม อืม อันนี้อร่อยอยู่
Mm, perfekt nu när de ska sticka ner grejer i munnen på dig.
อืม
Perfekt att äta vitlök nu innan
อืม
test.
ของเดนิสอ่ะน่ากินอยู่นะ ของน้าติดหวานแปลก
Vill du smaka en eller?
สงสัยจะหวานซอส อืม
Vill du smaka en med lite curry?
อืม Vill du smaka min då?
Nej.
Jag var söt, söt för mat, det vet jag inte.
Nej, absolut inte. Nej, jag känner inte alls för det.
เผ็ดอยู่ดิ
Mm, gott ju.
อืม แกงเขียวหวานของเดนิสอร่อยอยู่นะ ออกเผ็ด เป็นอะไรที่ไม่คาดหวังมาก ว่าจะเผ็ด
Mm.
Oväntat. Det ska vara stark.
Mm, det är som koncentrerat.
อืม
Kanske mer att man ska blanda lite grann med riset, jag vet inte.
Men hur smakar riset då?
Och det var ju länge sedan.
จริงๆแล้วเมนู ข้าวผัดแกงเขียวหวานอะน้าเคยได้เห็นของ
Men här är inte Kaupat Kwan.
คน อยู่
Är det det?
เออ Därför den ser grön ut ในข้าวอ่ะ
Mhm.
Men tidigare de kokar ju direkt med all kött i แล้วทีนี้คนฝรั่งเขาทำคลิปเอาไว้ตอนที่เขาอยู่ที่เนี่ย แล้วน้าเห็นแล้วว่าข้าวผัดแกงเขียวหวานอ่ะอยู่ไม่น่ากินเลยส่วนรสชาติจะเป็นยังไงนั้นน้าไม่รู้น้าเลยว่าน้าไม่สั่งข้าวผัดแกงเขียวหวาน น้าก็เลยสั่งพาสต้านี้มามั้ง แล้วเดนนี่เขาสั่งข้าวผัดแกงเขียวหวานเออมันก็อยู่น่ากินเนาะเผื่อเขาทำ แบบใหม่ไงว่าเอาข้าวเนี่ยไปผัดด้วยกันกัน เครื่องแกงเขียวหวานแล้วก็ทอดไก่ออกมาต่างหากแล้วก็ราดน้ำแกงเขียวหวานที่เก็บเข้มข้นจริงๆอ่ะเดี๋ยวยังไงนะขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ ได้เวลาไปตรวจโควิดกันแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเขานั่งกันอยู่ตรงนั้นแล้วใกล้นิดเดียวเลยอะน้าเนี่ยอยู่ข้างบนชั้น2ข้างหลังนี้เนาะ เดี๋ยวให้เดนนิสไปตรวจก่อนเลยอากาศดีอยู่เด้
ข้างนอก
Ja, varmt.
อ๋อ ไม่ค่อย
เดี๋ยวเช็ดจากปากก่อนนะคะอ้าปากนะคะ ถ้ารู้สึกอยากไอกั้นไว้นะคะ
อืม
เข้าจมูกค่ะ ถ้ารู้สึกอยากจามกั้นไว้แป๊บเดียวนะคะ
อืม
แป๊บเดียวนะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณจ้ะ
รอผลพรุ่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เวลาถ้าเกิดว่าผลออกได้ออกมาเดินเลยป่ะคะ
อันนี้ต้องลองถามพยาบาลนะคะ
โอเค
เดี๋ยวพยาบาลที่แจ้งผลเขาจะแจ้งนะคะ
โอเค
ว่าสามารถรีแลกซ์ได้ตอนไหน
อือฮึโอเคขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วค่ะค่ะ
Gå runt lite grann eller?
กลับมาถึงห้องแล้วจ้ะ ไปทำมาเรียบร้อยแล้ว โอ้ เจ็บ เจ็บมากกว่าอยู่ที่เมืองไทยอีกนะ แล้วทีเนี้ย เอ้ย เจ็บมากกว่าอยู่ที่เมืองไทย เจ็บมากกว่าตอนที่ทำที่สวีเดนอีก ที่สวีเดนนะมันเหมือนกับมีอะไรไปจิ้มจิ้มเนาะ แต่อันนี้มันเหมือนว่า เขาจิ้มแหละ แต่ว่ามันจิ้มไปออกทาง ตรงเนี้ย ตอนที่ทำอยู่ที่สวีเดนนะมันก็จิ้มไปตรงจนสุดที่แบบว่าเข้าไม่ได้อะ แล้วก็เขาก็จะหมุนๆใช่ไหม แต่ที่นี่เนี่ย จิ้มเข้าไปแล้วมันเหมือนกับว่าไปอยู่ตรงแถวๆเนี้ย เออ เสร็จแล้ว โอ้ เจ็บ เจ็บยิ่งกว่า แล้วพอทำเสร็จแล้วเป็นไง ปวดหัว เออ นี่ตอนนี้นะก็ยังปวดหัวอยู่นะ คือมันรู้สึกแปลกๆ แบบรู้สึกมัน บอกไม่ถูกเลยอะ แบบ เออน้าก็อธิบายไม่ถูกว่าเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนแล้วกัน มื้อเย็นมาแล้วจ้า วันนี้ ของหวานไม่มีจะได้เป็นผลไม้เนาะ น่ากินอยู่ เดี๋ยวเปิดกล่องก่อน อ้าว ก็จะเป็น ปลา ชุบแป้งทอดเนาะ แล้วก็ข้าวอบกระเทียม อันนี้ที่น้าเคยบอกว่ารสชาติเหมือนข้าวมันไก่นะจ๊ะ วัน เอ้ย ข้าวอบกระเทียมข้าวอบเนย เพราะเมื่อกลางวันน้าโทรไปถามเขาว่า อาหารเย็นวันนี้อะไรจ๊ะ เพราะว่าน้าน่ะลืมว่าน้าสั่งอะไรไป เขาเลยบอกว่า เออ มันเป็นปลาทอดกับข้าวอบเนยเนาะ แล้วก็มีผักลวก แล้วก็มีเป็นผลไม้ แต่ว่าน้าเนี่ยยังไม่กินเนาะ น้ารอส้มตำจ้ะ เพราะว่าน้าสั่งส้มตำไป แต่ว่าส้มตำเนี่ยจะมาตอน 6:15เขาว่าอย่างนั้น เพราะว่าตอนเนี้ย เขากำลังทำอาหารเพื่อที่จะ เสิร์ฟให้ ลูกค้าที่มากักตัว ให้ได้ทุกคนก่อน แล้วก็อาหารที่เป็นสั่งอาหารนอกเนี่ย คืออาหาร room service เนี่ย เขาจะทำให้ทีหลัง น้าเปลี่ยนใจจากกินเลยดีกว่าเพราะว่า
Nej.
Det är inte bra นึกขึ้นได้
Ja.
Smaka fisk eller?
Jättemycket.
อือฮึ
Det är ingen bra fisk de har.
อ๋อ เดี๋ยวนี้กินไม่ได้เป็นปลา อ่ะน้า เปลี่ยนใจกินเลยดีกว่า เพราะว่านึกขึ้นได้ว่า เออมันเป็นข้าวไง อยากกินก่อนนอนหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยกินส้มตำตามไปทีหลัง เดี๋ยวนี้เขากินไม่ได้เพราะว่าความอย่างที่เคยบอกว่าเขาไม่ชอบปลาอยู่แล้ว แล้วทีนี้เขาบอกว่ามันจะรู้สึกเหมือนมีกลิ่นคาวปลาเยอะ แต่อันนี้มีกลิ่นคาวปลาจริงๆนะ
Mm.
Det är riktigt. Den är lite smakar som fisk.
Ja, men jag säger det. Jag tror det är billig, billig fisk. Det är alltså, alltså.
อืม
Annars kan jag äta det liksom där det, du vet om det är torsk eller någonting.
เดี๋ยวไงเดี๋ยวให้เดนนิสเขารอส้มตำเนาะ Jag ska vi beställa någonting annat också om du kan inte äta.
Nej, jag äter, det räcker med sånt. Jag har inte rört med någonting än, jag behöver inte äta mer.
อืม อืม อันนี้ก็เดี๋ยวเขากินข้าวรองท้องไปก่อนปลาก็เก็บเอาไว้อย่างนั้น แล้วก็เดี๋ยวค่อยกินส้มตำเนาะ อ่ะ น้ายังกินได้ต่อ แต่มื้อนี้ปลามีกลิ่นจริงๆอย่างที่เดนนิสว่า จริงๆแล้วนะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาใช้ปลาอะไรเนาะแต่เป็นปลาเนื้อขาว
Egentligen vet du vad vi skulle köpt?
อืม
Jag tänkte på att köpa sån här noodle cup.
อืม
Men vi har ju riskokare. Eller vad heter det? Vattenkokare.
Can say it to you.
Jo, men vi skulle ha tänkt på innan.
Kommer med det. อืม
Då hade vi kunnat hoppa över lite och liksom käkat det nu.
อืม ส่วนผลไม้ที่ได้มาเนี่ยเป็น สับปะรดแคนตาลูปแล้วก็แตงโม เดนนี่ก็บอกว่าจริงๆแล้วเราน่าจะซื้อ มาม่าคัพมา ไว้เนาะเพราะว่าเขามีกาน้ำร้อนใช่ไหม ถ้าเกิดอาหารที่กินไม่ได้อย่างเงี้ยเผื่อได้กินมาม่าคัพไงแต่เดี๋ยวนะค่อยบอกให้ลูกชายซื้อมา ไว้ให้ เอาเดี๋ยวไงนะขอตัวไปกินมื้อเย็นของน้าก่อนนะจ๊ะ มาแล้วจะส้มตำเป็นส้มตำไทยเนาะเพราะเขาไม่มีให้เลือกหลายส้มตำก็มีส้มตำไทยอย่างเดียวอันนี้ราคา90 บาทจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย อ๋อ
Såsen var stark.
แล้วนะก็มีข้าวเหลือไว้ตั้งแต่มื้อเย็นเนาะ อ๋อจะได้บรอแล้วนะ
Mm.
อ่ะ
Ja.
ชิมส้มตำกันถามเดนิส ว่าอร่อย
Det skulle ha varit lite mer sött skulle jag vilja ha.
ไหม Lite mer söt.
Mm.
<laughs> Du brukar inte gilla söt.
Nej, men det är någonting som saknas tycker jag. Men det kan vara.
เดนิสบอก
Jag åt ju precis jordnötter.
เขาอยากให้ได้หวานกว่านี้อีกหน่อยเอ้าปกติเธอไม่ชอบกินส้มตำหวานทำไมวันนี้อยากให้ได้หวาน เดี๋ยว นะมาชิมมั่ง
Nej, men jag tycker det inte var så sött alls.
น้ำลายแตก
Det var därför. Men starkt är det. Den är pepp.
อืม
Vad tycker du? Okej eller? Eller håller du med om att den ska vara lite mer söt?
อืม
Eller hur?
อืม
Ja, då var jag inte helt fel.
อืม นะก็ว่าน่าจะอยากได้หวานกว่านี้หน่อยเพราะส้มตำไทยมันต้องติดหวานเนาะ
Men det är inget fel.
แต่เผ็ดเลยจ้ะ
Den är, oj. Den är stark. Jag sätter igång magen lite.
อืม ถั่วฝักยาว ทุ่ม 25ส้มตำมา
Kan det bli någon?
เขาบอกว่าวันนี้ออเดอร์เขาเยอะมากเลยนะ
Den är verkligen stark.
เผ็ด
Tycker du inte det?
อืม
Det känns nästan som när du gör sånt.
อืม Jag kanske för att vi har inte ätit starkt
Nej, vi har inte gjort det på länge.
för länge.
Mm.
อืม แล้วน้ารู้สึกว่ามันเผ็ดเนาะ แต่น้าคิดว่าเพราะความที่ว่า มาอยู่นี่หลายวันแล้วอะแล้วไม่ได้กินอาหารเผ็ดๆเลยอะ พอครั้งแรกที่มีเผ็ดมาอย่างเมื่อกลางวันอะ เป็นแกงเขียวหวาน ที่มีรสชาติเผ็ดน้าก็ว่าเผ็ดอันนี้น้าก็ยังว่าเผ็ดซึ่งปกติน้ากินเผ็ดมากกว่านี้อะ น้าว่าท้องอาจจะแบบว่า ไม่ค่อยรับ อะไรเผ็ดๆหลังจากที่ไม่ได้กินมา หลายวันแล้วอะ
Men det passar bra med det här riset.
อืม
Med sötman om man liksom blandar.
อืม
Det är synd. Du måste ha missat att få i.
อ่ะเดี๋ยวยังไงนะขอตัวไป กินส้มตำของน้ากันก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า